ดูตอนเช้าครับ หามแซวคือหมู่บ้านนี่ได้ผู้ใดแซวนี่นะหมู่บ้านไปบกเลย ไปมันคือบ้านคือเวียงกันอยู่ ซุ่มซี่ซุ่มหามอะไรจะบอกก่อน แต่สุดก็บอกไปเลยเด้ เป็นนโยบายปอกทั้งเดียวด้วยเลย โอ้พอครับทางคุยที่ตรวจตรวจอยู่ งุ่มตะน้ำ นี่แหละเบิ้งเอารวด ไปที่หนึ่งที่ล่างสวยคือเราต่อไป ฐานบ่ บ่ หนึ่งเขาโต้โซ่ เฮ้ยรอ รอสมซื่อที่สมัยตะกอนเนี่ยทำเชี่ยวขนาดนี้เนี่ย ว่าเราล่างสวย มันหนึ่งเขาตาสวยเมีย อ่า มันหนึ่งเขาตั้งแต่สองตื่นมาตี สี่กว่าเพราะเรามันหนึ่งเขา พอเรามันหนึ่งเขาเรียบร้อย ล้างถ้วยเรียบร้อยพูดเลยพอ เออเบื้องแล้วนี่เป็นตัวอย่างของเฮ็ดที่เรานี่แหละ บ่ เบิ่งเอา ผู้ใดเขาเรียนนะ โอ้ไป อิตาลี เออไปอิตาลีแล้วปีปีหนึ่งอิตาลีปีมากมาไทยดอก ตื่นมาหามาแต่ไทยดอก สวัสดีจ้าน้องไม่ มาทักทายกันตลอดเลย ได้กับพ่อ อ๋อให้พ่อกัน เนี่ย ลูกสาวก็จะไปอิตาลี แฟนอยู่อิตาลี บ้า ผู้ใดมาแซวว่าได้ห้ามแซวได้แบบผู้ใดแบบผู้ใดแบบ ใครที่มาแซวผมว่าเนี่ยมาแซว ศูนย์สี่ศูนย์ห้าอะไรเลย สวัสดีครับทักทายกัน ทักทายตอนเช้า ต้องไปเติมหัวคอหัวเขือเพิ่นออกไปนะ หัวขอนั่นหัวขอนี่ป้าต้อง เออเดี๋ยวผมรู้หมู่บ้านเนี่ย กรณีเขา ผู้ใดเห็นเป็น ทางการเนี่ยเวลาไลฟ์สดก็ โอเรื่องหัวขอหัวขอหลักเลย ตื่นขึ้นมาปั๊บโอเรื่องหัวขอหลักขันจังผมเนี่ยตื่นขึ้นมาปั๊บเนี่ย หัวข้อหลักก็คือเบิ่งคอเป็นตัวอย่าง น เห็นบ่ล้างถ้วยอยู่เนี่ยตาบตาบ เห็นบ่ หนึ่งเขาเรียบร้อยว่าให้ยาก สาผ้าแล้วก็ซักทวนทวนพุ่นละ นี่ละ เออเฮ็ดคือเราเฮ็ดคือเรานี่ละ เนี่ยเบิ่งเอา อีลาปลากระป๋องอยู่ไว้ดอก เออตื่นมาหนึ่งเขาน้ำคือเราเฮ็ดคือเราพุ่นละวัดทานบ่ฟังไป นโยบายกดต่อไป กดต่อไปนี่จะมาแซวกันคือมื้อคืนนี่นะผมว่านี่ได้คนไลฟ์สดแซว แซวไปแซวมา หนึ่ง ตั้งไว้เลย หามากดห้าห้าหก คันกดห้าห้าห้าแล้วมีหกเข้ามาน่ะบล็อก เอาแบบนี้เลยไปยี่เหลี่ยไม่ได้บอกเล่น <laughs> มันต้องแบบนี้ ของแท้ เพราะว่า ผมเน้นเลยเน้นการห่างกาย เน้นคุยสนุกสนุกแต่อย่าล้ำ แต่อย่าล้ำเกินไปไม่เอาแบบเมื่อคืนเนี่ยผมโอกาสโดนผมบล็อกได้ง่ายผมบอกก่อน สวัสดีครับคุณพิญญาคุณสุรพงษ์โอ้สุรพงษ์เทพภูคารสวัสดีครับ ปิญญาพัฒนะ บ้านคำเตี้ย <laughs> คุณปิญญาพัฒนะ นครบ้านคำเตี้ย <laughs> มีบ้านคำเตี้ยเลย เอาหน้าบ้านคำเตี้ยเนาะณบ้านคำเตี้ยเดี๋ยวผมตื่นนะ ถ้าผมนอนตื่นขึ้นมาเนี่ย ปกตินะครับถ้าผมนอนตื่นขึ้นมาเนี่ย สมมติว่าผมกินกาแฟไปผมหลับกินเข้าไปแล้วผม ไลฟ์สดแล้วผมก็ นอนเล่นพักหนึ่งผมไปอาบน้ำ อาบน้ำปกติผมจะอาบน้ำมือละสี่ห้าสี่ห้าครั้งนะ สี่ห้าครั้ง แต่ถ้าผมตื่นตื่นตอนถ้าผมตื่นกลางดึก ตื่นกลางดึกประมาณสัก อ่า หกทุ่มผมต้องไปอาบน้ำอีก เพราะอะไร ผมต้องทำ ทำแบบนี้ในการตื่นถ้าตื่นกลางดึกหนึ่งมันมีผลมันจะมีผล เมื่อเราอายุมากๆเมื่อเราอายุ มากๆอัตราเสี่ยง ในการ เกี่ยวกับพวกตับพวกอย่างเขาเนี่ยโอกาส โอกาสจะ มันจะมีผลกระทบสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอผมตื่นกลางดึก แม้กระทั่งการการตื่นตอน ตีสองถ้าตื่นตีสองตีหนึ่งอย่างนี้ก็ยังช่วงว่าตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาปั๊บ เออโอ้ รู้สึกว่าจะเข้าห้องน้ำนะ จะเข้าห้องน้ำ ถ้าเป็นอยู่แบบบ้านอาบน้ำเลยผม โจ้ แล้วไปนอน หลับดีดี มันสิหลับหลับแบบหลับแบบ บ่หลับแบบได้เด็มันสิหลับแบบสดชื่นนะ มันสิหลับเวลาเรานอนเราสดชื่น แต่ว่าตอนกลางคืนนี่เวลาคนเวลาคนนอนนี่สุดว่าเวลาไปเข้าห้องน้ำ คนอยู่บ่อาบน้ำเด้คนอยู่ เหี่ยว ไปใส่สัตว์เหี่ยว สวัสดีครับคุณจอน ถ้ากับตอนคืนตอนดึกลูกชายก็ตื่นได้บ่ดิตื่นได้พอลูกตื่นพอ พอลูกตื่นตื่นไป ลูกตื่นตื่นไป เห็นว่ามันหยุดแม่ก็ออกมาแล้วแม่ก็ต้องออกมาแล้วพอที่ออกมาอยู่ พอกำลังถวยหนึ่งเขา กำลังถวยหนึ่งเขา เออถูกต้องกำลังถวยหนึ่งเขา ย้ำนะ จะขอย้ำอีกไหมครับ ผมมีเขาไปดูใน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 โปรไฟล์ผมเด็นี่เด็ บางครั้งเนี่ยเวลาสมมติว่าผมกดเข้าไปดูก็ อ่า ไปดู เข้าไปดู เห็นปะ เพิ่มจำนวนผู้ เข้าร่วมด้วยการ เชิญเข้าชม เข้าชม บางคนเข้าร่วมการเผยแพร่ภาพเขาวะ เขาไว้เชิญเขา กำลังชมเชิญเข้ากล้องหน่อยแล้วค่อยเชิญเข้ากล้องมันเห็นกดอะไรวะ มันเชิญอย่างไร เชิญเข้าผู้ช่วยชม คำขอ คำขอมันอย่าง อนุญาต อนุญาตให้ผู้เข้าร่วม เผยแพร่ภาพได้ ส่งดาว ผู้เข้าร่วม มันมีเชิญผู้เดียวเลยเห็นเชิญคนเดียวเลย เห็นเชิญแต่น้องไม่มันเป็นยังไง สวัสดีครับ ศูนย์ ศูนย์โบศูนย์นี่ก็ศูนย์ ศูนย์บีบีอะไรนะ เป็นทักมา เดี๋ยว ชุดน้อยบุราเดี๋ยวอยู่ไปกินกาแฟก่อน กินกาแฟย้ำนะย้ำนะ ใครพูดได้ไหมอย่าบ่บ่ฟังเนี่ยสังเกตดูดีโปรไฟล์เนี่ยเวลากดเข้าไปสิปั๊บอะกดเข้าไปปั๊บ มันจะเป็นแบบ รูปบล็อก รูปบล็อกรูปหยังไว้นะมันจะบ่สิเจอจะบ่ ให้หุ่งจักโดยอัตโนมัติดอก แล้วก็ รู้อยู่บางครั้งมีการคุยเล่นแต่คุยเด็กเกินไป มันมันเกินเลยนะ ผมไม่ชอบการพูดเกินเลย เกินเลยแบบเขาไปเรื่องล่ามกโจกระเป็ดนะ ผมไม่ชอบ ชอบอยู่ ต้องรู้ว่า มันเป็นทางการมันเป็นไรมันมันเป็นทางการ การไลฟ์สดนี่คือการเป็นทางการเนี่ย การไลฟ์สดนี่มีแบบ ไลฟ์แบบมีสาระและไม่มีสาระแต่มันอยู่ต้องอยู่ใน ทางการ บ่ออกนอกทางการเพราะว่า ทุกอย่างเป็นพยานหลักฐาน จำไปเลย อย่าทำเป็นเล่น หนึ่งอย่าทำเป็นเล่นจำไปเลยอย่าทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่นไม่ได้ ใครจะเล่นก็เล่นไปแต่อยู่ในหลักการต้องอยู่ในหลักการ ถ้าไปเล่นคือไปเล่นส่วนตัวไปเล่นคือส่วนตัว ตัวมาออกไว้นี่ในซื้อคือเล่นคือเล่นส่วนตัวนะ หลังที่สำคัญเลย แล้วก็ เดี๋ยวเอาตะไคร้กัน แค่นี้ก่อนไปกินกาแฟกันยังไงโดนๆอยู่ อยู่เช้าตื่นมาเดี๋ยวเอ้ย อะบึดอะบึด ละ เฮ้ย บึนบึน บึนบึนบึน บึนปีอะไรวะ นอนลงมานี่นอนลงมานี่นอนลงมานี่นะวะ นอนเป็นแล้ว โอเคนี่แหละเดี๋ยวกินกาแฟกัน กินกาแฟก่อนเนี่ยลูกชายก็ตื่นมาแล้วแม่ก็ตื่นมาแล้วแม่ก็จะออกมาเออ พอต้องขอไปที่บ้าน สิละยุ่งสิละมีความสุขดีๆสิเศร้าผมบอกดีข่อยเป็นเรื่องสั่นดิจะสร้างเลยนะ นี่แต่ว่าที่ผมบอกนี่ ลองไปพิจารณามึงอย่าไปเครียดอย่าไปเครียดนะลองไปพิจารณามันก่อน เอ๊ะเหมือนคุ้มแล้วบอกว่าเอ้ยแต่เป็นแม่นเนาะเปรียบเทียบกัน หนึ่งเขาเขาเป็นดูอยู่บางคนนี่เพิ่นไปทำงานบางคนกินกินดื่มกิน ดื่มกิน แต่เขาต้องอยู่ในลิมิตอยู่ใน ถ้าเขาถ้าตัวเราเนี่ย สมมุติว่าเนี่ย ผมไปเปิดเบื้องนี้ในคนที่พิมพ์ที่ที่ที่พิมพ์มา คอมเมนต์อยู่ใต้โพสต์ มันก็ห้ามกันบ่ได้ แต่คุณอยากได้แบบไหนล่ะ สาวเปิดตั้งมาคุณอยากได้แบบไหน อยากได้อยากได้ที่ เออคุณได้พิมพ์ไปพุ่น ไปเออนั่นอันนี้ไป ว่าเป็นงั้นอย่างนี้เคยดีเป็นงั้นอย่างนี้ แต่คุณหวังสั่งคุณไปทางนั้น มันมันไปทางของชาย แต่มันห้ามกันไม่ได้อันนี้เข้าใจ แต่ จังหน่อยมองถึง ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ผู้เป็นญาติพี่น้องนำ ขับมาบ้านมาซองก็ ถือเป็นการให้เกียรติผู้เฒ่าพร้อมให้เกียรติญาติพี่น้อง ให้เกียรติในเชื้อสายวงศ์ตระกูลของพร้อม แค่นั้น ผมหมายไว้ แค่ตื่นแล้วเอาแค่นี้ละเจ็บมือก่อน